สวัสดีค่ะ เห็นแล้วทำไมไม่มาอีกคะ
แม่ก็รอลูกอยู่ไงจ๊ะแล้วงานที่ Office อะมันเครียดมากเลยนะคะลูก
เอ่อ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะแม่
คือยังไงพี่อ่ะขอขอบคุณยูริมากเลยที่ช่วยจัดการทุกอย่างให้พี่อ่ะ
โถยพี่เรื่องเล็กน้อย พี่นั่นแหละทำงานเสี่ยงอันตรายมากกว่าหนู
ผมไม่ได้เหนื่อยอยู่คนเดียว ที่ Office อ่ะก็เหนื่อยกว่าผมอีก
ฉันเข้าใจค่ะ แต่ว่าฉันก็อดเป็นห่วงคุณไม่ได้อยู่ดี คุณไม่รู้หรอก
แม่คะ หนูไม่ได้เหนื่อยคนเดียวนะคะแม่ ที่ใช้งานข้างนอกอ่ะเขาเหนื่อยและเสี่ยงอันตรายมากกว่าหนูอีกนะคะ
ถ้าลูกรักในงานนี้แม่ก็ไม่ห้าม แล้วยิ่งเห็นลูกทำงานอย่างมีความสุข แม่ก็ดีใจด้วย
หนูรักแม่ค่ะ
อืมอะไรเนี่ยไม่ถูก อืม
นี่ด้วย
เอายูริ
อ้าวสวัสดีค่ะพี่ท็อป
สวัสดีครับวันนี้มาแต่เช้าเลยนะ
ใช่ นี่ออกไปข้างนอกเหรอคะ
ใช่ออกสายงานเหมือนเดิมวันนี้ปีนเสา
อืมระวังตัวด้วยนะเดี๋ยวตกเสา
จ้า <laughs> เราก็เหมือนกันอย่าเครียดมากนะเดี๋ยวตีนกาจะขึ้น
ตีนกงตีนกาอะไรพี่หูพูดอะไรหนูยังไม่เก๋เลยหนู
เมื่อใจบวกใจ ด้วยรักและห่วงใย จับมือพร้อมเดินไปด้วยกัน จุดหมายที่ใฝ่ฝัน สักวันต้องเป็นหนึ่ง เพราะเราคือพี่น้องแคทเทเลคอม ล้อมใจรวมกันสร้างสรรค์เพื่อสังคมที่งดงาม เพื่อสังคมที่งดงาม เพื่อสังคมที่งดงาม